สวัสดีจ้า สวัสดีชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ วันนี้ใส่สีแดงเจิมหมานเจิมปังนะคะ ชาวราศีกันย์ดวงรายเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ดวงจะเป็นอย่างไรกดไลค์กดแชร์ โอ้โห The Sun หนึ่งเหรียญราชาดาบ ใครกดไลค์กดแชร์รวยรวยรวยประสบความสำเร็จ ไหนดูซิพิมพ์สาธุ 119 สาธุ 119 The Sun หมายถึงโอกาส ชื่อเสียง ความสำเร็จและเงินทอง เพราะฉะนั้นเนี่ย The Sun หมายถึงแสงสว่าง พระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าส่องแสงสว่าง เป็นทางแก้ เป็นทางออก เป็นโอกาส ดอกทานตะวันคือความหวัง สีแดงคือความตั้งใจ คือกำลังใจ คือพลังในการขับเคลื่อน ใครอยากจะทำอะไร นักกีฬา นักแสดง คนที่มีชื่อเสียง คนที่ทำคอนเทนต์ หรือแม้แต่ไพ่พระราชาดาบ ข้าราชการ นักการเมือง นักกฎหมาย ไพ่ใบนี้เกี่ยวกับเรื่องของผู้มีอิทธิพล คนมีอำนาจ หมายถึงใครจะสอบราชการ สอบได้สอบติด ตำรวจทหารได้หมด ใครลงสมัครนักการเมือง มีโอกาสได้รับการเลือกตั้ง ไพ่ใบนี้หมายถึงการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยหนึ่งเหรียญส้มหล่น ส้มหล่น บางครั้งอ่ะคนราศีกันย์จะเป็นลักษณะที่เจียมตัว เจียมตัวไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง แต่พอมาแบบนี้ปุ๊บได้แบบฟลุกฟลุกได้แบบงงๆ แต่อาจารย์ก็จะต้องเตือนอย่างหนึ่งนะ เวลาเรามีอำนาจแล้วอะอย่าบ้าอำนาจ ฟังนะ ขอให้เชื่ออาจารย์นะ คือเวลาเรามีอำนาจ เวลาเราเป็นเจ้าคนนายคนแล้วว่า 1 อย่าบ้าอำนาจ 2 อย่าหยิ่ง อาจารย์ขอ2อย่าง ถ้าชาวราศีกันย์ให้อาจารย์ได้นะ ไม่บ้าอำนาจไม่หยิ่ง ชีวิตจริงคุณจะประสบความสำเร็จ ช่วงนี้นะคะ มันจะมีโอกาส มีเงิน มีงาน มีชื่อเสียง ไม่ว่าคุณจะเปิดร้าน คุณจะทำงานประจำ คุณจะทำอาชีพอะไรใดๆก็ตามแต่ คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในสายงาน แต่ ง้อคนนิดนึงนะ ช่วงนี้ ผู้ใหญ่ท่านเมตตา ผู้ใหญ่ท่านเห็นความสำคัญน่ะ บางครั้งก็อย่าตรงเกินไป หรือบางครั้งอ่ะ อย่าเป็นคนที่แบบยอม เสียโอกาส แต่ไม่ยอมเสียศักดิ์ศรี ไม่ต้องคิดแบบนั้นนะ ที่คุณได้โอกาสเนี่ย ไม่ใช่เพราะคุณเป็นเด็กเส้น แต่เพราะเขาเห็นในความตั้งใจของคุณนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินไม่ต้องพูดถึงเลย หนึ่งเหรียญมาขนาดเนี้ย มีโอกาสถูกหวยนะ ราศีกันมีโอกาสถูกหวย เงินหล่นลงมาจากก้อนเมฆเห็นไหมมือที่ยื่นออกมาจากก้อนเมฆเงินก้อนใหญ่ รับทรัพย์จับเงินก้อน ได้โบนัส <coughs> ได้เงินตกเบิก ของขวัญ ของรางวัล ของมีค่า รวมไปถึงถูกหวย กุมารเด็กให้โชคให้ลาภ เด็กบุตรหลานบริวารให้โชคให้ลาภ ขอพรท้าวเวสสุวรรณเสริมดวงก็ได้ ความหมายการเงินโดยรวมดีมากนะ นอกเหนือจากโชคลาภฟุกฟลุก เงินหล่นจากฟ้าได้มาแบบไม่คาดฝัน นอกเหนือจากการได้รับของขวัญของรางวัลของมีค่าไพ่ใบนี้หมายถึง การมีชื่อเสียง ความกระตือรือร้นหรือการกอบโกย เดือนกุมภาเนี่ย น้ำขึ้นรีบตัก ทำอะไรให้รีบทำ ไพ่ใบนี้หมายถึงการสร้างเนื้อสร้างตัว เริ่มได้เลยตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ เพราะฉะนั้นโอกาสมันมา ถ้าเรามีความหวังมีความตั้งใจไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไปนะ รวย แล้วไหนจะบุญเก่าที่เราสะสมไว้อีก คนถูกหวยเนี่ยคือคนมีบุญนะจ๊ะ แต่ก็อย่าลืมเร่งสร้างบุญนะ เร่งสร้างบุญในที่นี้ทำบุญกับเด็กกำพร้า ทำบุญกับสถานสงเคราะห์ ทำบุญกับโรงเรียนสอนคนตาบอดก็ได้ หรือใครอยากร่วมบุญกับอาจารย์ อาจารย์จะทำบุญกับโรงเรียน วัดดอนจันทร์ เด็กกำพร้าร่วมกับพระอาจารย์นะคะ ทุกๆเดือนเดือนละ1ครั้งร่วมบุญกันได้ทักแชทมาได้สำหรับในเรื่องของการเสริมดวงวัตถุมงคลเมื่อกี้ทำบุญกับเด็กกำพร้าแล้วนะ เน้นไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะ โดยเฉพาะคนที่พวกเป็นข้าราชการนะ อาจารย์ก็จะมี3พระอรหันต์บันดาลโชคลาภ3พระอรหันต์บันดาลโชคลาภเสริมดวงการเงินโชคลาภอยู่ดีกินดีชีวิตมีความสุข พระศิวลี พระอุปคุต พระสังกัจจาย ชุดนี้ 239 บาทส่งฟรีนะคะ ดวงการเงินเรากำลังดีนะ ดวงการเงินเรากำลังขึ้น มี3พระองค์นี้ติดตัวไว้ยังไงก็ไม่อดตายอุ่นใจนะคะแคปหน้าจอไว้แล้วทักแชทมาได้เลยอาจารย์แถมฟรีธูปปลดหนี้ให้ด้วย แต่ย้ำอย่างหนึ่งว่าของอาจารย์ไม่มีเก็บปลายทางนะคะ สุขภาพระมัดระวังสายตาแค่นั้น เล่นมือถือ จ้องหน้าจอคอม จ้องหน้าจอมือถือ แสงสว่างน้อยเกินไป แสงสว่างมากเกินไป หรือแม้แต่ขับรถหาแว่นกันแดดมาใส่มั่ง มันแสบตา หรือบางทีฝุ่นละอองช่วงนี้นะ เคืองตาหรือตาแห้ง ต้องระวัง ความรักคนโสดมีโอกาสได้เจอคู่แท้ เดอะซันคือคู่แท้ อาจจะเป็นคนมียศมีตำแหน่งคนมีอำนาจ หรือพวกพ่อไม้ลูกติดแม่ไม้ลูกติด หรือคนที่อายุน้อยกว่า เพราะมันมีไพ่เด็กมาด้วย แต่อาจารย์มองว่าออกไปทางลูกติดมากกว่านะคะสำหรับคนมีคู่เนี่ย อาจารย์ห่วงเรื่องเดียวความงี่เง่า ช่วงนี้ดูขี้หึง ดูประชดประชัน เพราะฉะนั้นนะปรับในเรื่องของคำพูด เพราะบางครั้งคำพูดประชดประชัน คำพูดของเรามันดูอยากเอาชนะ ดูไม่ง้อ ดูหยิ่งหยิ่ง มันอาจจะทำร้ายจิตใจคนรัก เพราะฉะนั้นน่ะคนราศีกันระวังปาก แล้วก็ระวังความขี้หึงของตัวเอง เราต้องไม่เป็นคนงี่เง่านะ ถ้าเราผิด เราง้อนะ หรือบางครั้งอ่ะรักก็บอกว่ารัก คิดถึงก็บอกว่าคิดถึง หึงก็บอกกันไปตรงๆเนาะ อันนี้คือคำแนะนำจากอาจารย์ ใครอยากรวยอยากประสบความสำเร็จก็แนะนำตามที่บอก ใครอยากได้ไปบูชาก็ทักแชทมาอาจารย์พิมพ์เพจ Facebook ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ชื่อส้มมะพยากรณ์นะ อาจารย์รับดูดวงส่วนตัวด้วยไพ่ยิปซี ดูทุกวัน 10 โมงถึง 2 ทุ่ม ทักแชทเพจ Facebook มาได้ หรือลองทัก TikTok มาก็ได้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่วยกดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ